การดำเนินการของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสผก.และเครือข่าย เป็นกลไกสำคัญในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ และให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกร ที่หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน จะต้องร่วมกันดำเนินการให้สำเร็จตามเป้าหมาย เนื่องจากสถานการณ์การผลิตสินค้าเกษตรในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีการแข่งขันค่อนข้างสูงทั้งทางด้านปริมาณและคุณภาพ ในขณะเดียวกัน พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรายย่อย ยังมีการผลิตและการจำหน่ายสินค้าเกษตร ตลอดจนโอกาสการเข้าถึงข้อมูล แหล่งทุน ทรัพยากร และการตลาดได้น้อย อีกทั้งที่สำคัญที่สุด พี่น้องเกษตรกรยังทำการเกษตรในลักษณะต่างคนต่างทำ ขาดการรวมกลุ่มการผลิตจึงทำให้ยากต่อการจัดการผลผลิต และผลิตสินค้าเกษตรไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดอีกด้วย จากสภาพปัญหาดังกล่าว รัฐบาลมีความตระหนักและเข้าใจในปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรต้องเผชิญอยู่ จึงมีนโยบายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ผ่านศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรและเครือข่ายโดยมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกร จึงได้จัดให้มีการดำเนินงานกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือที่เรียกว่า Field Day ในวันที่ 16 มีนาคม ปี 2565 เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกร ก่อนเข้าสู่การเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ปี 2565โดยให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนเกษตรกรในองค์ความรู้ที่จำเป็น ในส่วนของอำเภอเมืองนราธิวาส มีการพิจารณาผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอ หน่วยงานภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการสผก.ศูนย์เครือข่ายระดับอำเภอ โดยกำหนดจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่หรือ Field Day ในวันที่ 16 มีนาคม ปี 2565 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร การเพิ่มรายได้ในสวนปาล์มน้ำมัน หมู่ที่ 4 ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส มีสถานีเรียนรู้ดังนี้ สถานีเรียนรู้ที่ 1 มหัศจรรย์สารเร่งซุปเปอร์พอดอ โดยสำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส สถานีเรียนรู้ที่ 2 การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า โดยโครงการชลประทานนราธิวาส สถานีเรียนรู้ที่ 3 การเลี้ยงผึ้งชันโรงเสริมรายได้ โดยยังสมาร์ทฟาร์เมอร์อำเภอเมืองนราธิวาส สถานีเรียนรู้ที่ 4 บัญชีครัวเรือนจดแล้วไม่จน โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นราธิวาส สถานีเรียนรู้ที่ 5 ประโยชน์ดีๆจากหม่อนไหม โดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนราธิวาส สถานีเรียนรู้ที่ 6 สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไส้เดือน โดยศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตยางพาราตำบลโคกเคียน สถานีเรียนรู้ที่ 7 การเลี้ยงแหนแดง พืชมหัศจรรย์เสริมรายได้ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนราธิวาส นอกจากนี้ยังมีจุดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่
สวัสดีค่ะ ความรู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มาตรงนี้ ได้ความรู้เยอะมาก แต่ละซุ้มแต่ละซุ้มก็ให้ความรู้ที่ดี เอาไปใช้ในกิจวัตรประจำวันได้ ทางหน่วยงานให้ความรู้หนึ่งเรื่องแหนแดง หนูสนใจมาก แล้วก็น้ำผึ้งชันโรงหนูก็ทำอยู่ของเกษตรก็โอเคค่ะ แล้วก็ส่วนสำนักงานตรวจบัญชี หนูก็ทำอยู่ แล้วก็ระบบน้ำอัจฉริยะก็ได้ความรู้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ หรือที่เรียกกันว่างาน Field Day นะครับเพื่อเป็นการบริการ ทางด้านการเกษตรนะครับ แล้วก็ เป็นวันที่เริ่มต้นของการผลิตในปี 2565 นะครับ ซึ่งเราได้จัดกันที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปาล์มน้ำมันตำบลโคกเคียนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับให้บริการความรู้ด้านวิชาการนะครับ แล้วก็ให้ประชาชนได้เห็นถึงนวัตกรรมทางด้านการเกษตรต่างๆนะครับ ในวันนี้ซึ่ง มีประชาชนเข้ามารับบริการกันอย่างคับคั่งครับ
ขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอ และสำนักงานเกษตรจังหวัดที่เป็นประธานร่วมเปิดพิธีวันนี้ด้วย แล้วก็ สนับสนุนให้กับทางกลุ่ม และก็ ชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ตรงนี้ขอขอบคุณแทนพี่น้องเกษตรกรอำเภอเมืองนราธิวาสที่เป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำต่างๆ ขอขอบคุณครับ
เกษตรกรที่เข้าร่วมงานในวันนี้ สามารถนำองค์ความรู้ที่เหมาะสมไปประยุกต์ใช้ในสวนของตนเอง ก็จะทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญคือ หากมีการขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และองค์ความรู้ต่างๆให้เกษตรกรเข้าถึงได้ ก็จะทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง